ตัวนี้
นี่ครับแกนแชมป์เป็นแบบไหนนะครับไม่จำเป็นต้องเวอร์ไม่จำเป็นต้องอลังการมากมายขอให้สวยครบตามองค์ประกอบนะเพราะว่าอย่างที่เจ๊บอกเมื่อเช้าเนี่ยคือมาตรฐานเรามี
ถอยสักหน่อยได้ไหม พี่เอ็ม ถอยนิดนึง ใหญ่เห็นวัวด้วยถอยนิดให้เห็นวัวน้ำ ให้เห็นวัวน้ำ
ค่ะ ระวังขี้งัวค่ะ
อยู่เพียงแค่ว่าวัวตัวเนี้ย
พี่เอาวัวเดินหน้าไปหน่อยมันจะไปโดนขี้งัวคนยืนลำบาก
พอแล้ววัวมันจะยาก วัวจะจัดท่ายาก
วัวตัวไหนได้มาตรฐานที่เขากำหนดก็จะได้ตำแหน่งแกรนด์แชมป์ไปนะครับ
เดี๋ยวเราจะมีการส่งมอบกันนิดนึงนะครับ
ค่ะ ส่งมอบกันไป
ครับตัวนี้นะครับย้ำกันอีกทีนะครับคือเจ้าปาปิยองนะครับย้ายค่ายจากอภิรักษ์รุ่งเรืองฟาร์ม
ตอนนี้แกนแชมป์ถ้วยพระราชทานที่ส่งมอบ
จังหวัดระยองนะครับสู่เมืองนาคินฟาร์มของเสียมนสามโก้จังหวัดอ่างทองนะครับด้วยค่าตัวนะครับฟังนะครับค่าตัวชัดๆราคาจริงนะครับ
ตัวล่าสุดนะ ดูกันสดๆครับดูกันสดๆเดี๋ยวจะถามด้วยสภาพสดๆให้
ราคาปัจจุบันค่ะ
ที่ ราคาปัจจุบันและเป็นราคาจริงนะครับ 390,000 บาทนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ซื้อและผู้ขายด้วยขอเสียงตบมือด้วยครับ
ค่ะยินดีด้วยนะคะยินดีด้วย
แล้วถาม ผู้ซื้อสักหน่อยทำไมถึงไปซื้อวัวตัวนี้ได้ครับ
นี่นะครับตำแหน่งแกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับซื้อขายในราคา
มันสวยครับสวย
390,000 บาท
อ่ะ
น้ำเชื้อก็
นะครับ
สวยครับสวยสวยอย่าง
มีจำหน่ายแล้ว
ใช่ครับ
เดียวเลยเหรอ
นะคะ
แล้ว
ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เจ้าของใหม่เลยนะครับ
เอามาทำอะไร
ไป
เสี่ย
ตั้งใจ
ไหว้หมอ
มน
เอามาเลี้ยง
ไหว้หมอติกนะสังโก้
ใช่อำเภอสังโก้เขาวันนี้เขามากับหมอ
เพื่อมา
ระดับพระการนะครับผู้
เอามาดูครับเอาใจชอบเหรอ
เขาเรียกนะผู้ให้ กำเนิดไม่ว่าจะเป็น
ไม่ขายน้ำเชื้อไม่เอาไปขายต่อเลยเหรอ
บอยอุบล
ไม่ครับ อ๋อจริงๆแล้วไม่ได้อยากตั้งใจไม่อยากน้ำเชื้ออะไรอ๋อเอาใจชอบล้วนๆใช่ครับอ๋อแล้วคนขายแล้วทำไมตัดใจขายได้
แบ็คบาซินนี่ครับหมอป๊อกเรานี่เองนะครับ วันนี้มาเป็นกุนซือใหญ่ให้กับ เมืองนาคินฟาร์มนะครับ
แบ่งกันครับแบ่งกันไปเลี้ยงครับ
ค่ะ ก็หยิบแกนแชมป์เลย
ใช่ครับ
นะคะหยิบแกนแชมป์เลยเล่นของดี
ก็แบ่ง
เป็นลูกปลาเกียงตัวหนึ่งที่โครงสร้างดีตัวเนื้อดีหน้าดีทรง หูยาวใช้ได้ครับตัวนี้เป็นงัวเหมาะงัวครบนะครับเป็นสีบาโบเป็นงัวเบสกลางนะครับเหมาะกับการพัฒนาไม่จะเป็นงัวขาวหรืองัวแดงหรืองัวดำนะครับใครอยากได้สีไหนนะครับเอาแม่สีนั้นไปใส่นะครับงัวโบ๊ทจะค่อนข้างให้ลูกไปทางสีฝั่งแม่ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ส่งมอบครับส่งมอบ ส่งมอบ แกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทานตัวล่าสุดครับตัวล่าสุดเปลี่ยนค่ายจาก ระยองมาอยู่ที่ อ่างทอง นี่ ทีมงานเขานี่ทีมงานคนนี้
ยินดีด้วยนะคะยินดีกับผู้ซื้อและผู้ขายนะคะยินดีด้วย
ครับ ต่อไปครับส่งมอบอีกตัวหนึ่งครับเจ้าเดอะสกายครับ
มาแล้วนี่ทีมงานหวยแถลงครับนี่ทีมงานหวยแถลงมาแล้วไหนน้องล่ะ น้ำชา อุ้มวัวกลับบ้านด้วยอุ้มวัวกลับด้วย นี่ดูกันสดๆอยู่รูปดูกันสดๆอยู่นี่น้ำชาคนที่
เอาเลยค่ะกรรมการค่ะเขาซื้อมาให้กรรมการค่ะพี่ชาญ
เด็กหญิงที่อยู่กับวัว เด็กหญิงที่อยู่กับวัวจนโตนี่วัวก็โตคนก็โตไปด้วยกัน
งานทานได้เลยค่ะ
นี่แหละฟาร์มนี่แหละวันนี้ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งตัว นอกจากไอ้
ครับตัวนี้นะครับเจ้าเดอะสกายนะครับจากชลดาฟาร์มสู่เสี่ยอ้อนรงค์ชัยฟาร์มอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาในราคา
รูปหล่อ นี่
150,000 บาทนะครับเป็นงัวขาวตัวหนึ่งครับที่ค่อนข้างมีความสวยงาม
150,000วันนี้ 150,000นี่ครับส่งมอบ
และซื้อขายในราคาจริงที่
จากภาคกลางมาอยู่โคราช
150,000 บาทนะครับ
ถามผู้ขายผู้ซื้อใครตัดสินใจซื้อเนี่ยทำไมถึงเลือกซื้อเจ้าสกายตัวนี้ครับ
ก็ชอบค่ะสวย
ตัดสินใจเลยเหรอ จะเอามาทำอะไรนี่จะเอามาทำอะไร ถ้าน้ำเชื้อหรือเอามาขายตัวต่อ
ไม่เอาไปเลี้ยงดู
ฮะ
ชอบของสวยของสวย
เลี้ยงดูเล่นเอาไปปล่อยหลังบ้านนะหายทำไงเนี่ย
หายร้องไห้เลย
ไม่หายบ่หายเลยบ่หาย
คนตามจะตายเลย
แล้ว ครับผมเอาคนขายทำไมถึงจะขายได้
ก็ เขาขอไปทำอะครับ
โอ้ขอกันไปทำ
ขอไปทำ ก็เห็นอกเห็นใจครับ
โอ้
คนเลี้ยงวัวงามเหมือนกัน
รักกันวงการเดียวกันอย่างนี้เนาะ
วงการเดียวกันครับก็เลยแบ่งให้
โอเคโอเคโอ้ ครับนี่ครับยินดีทั้งสองฝ่ายครับกับสกายเดี๋ยวไปอยู่ที่ห้วยตะแลงแล้วตามไปทำข่าวให้ตัวนี้ นี่เขาส่งมอบจับเชือกแล้วจับเชือกแล้วโอเคนี่
เดี๋ยวใหม่
มันอายุเท่าไหร่บางหมัดอายุเท่าไหร่
11 เดือนกว่า
ต้อง11 เดือนกว่าโอ้ไปได้อีกยาวตัวนี้ไปได้อีกยาว พี่ติ๊กเป็นไงได้ลูกน้องเข้าคอกใหม่แล้ว
ใช่ใช่
ได้นะ เดี๋ยวดูกล้องภาพนิ่งโอเคสวยมากเลยนะ นั่นแหละ เอาอยู่ไหมตอนนี้จะเอาให้หล่อเหมือนพี่เขาไอ
พี่เขาเอารถถังเหรอ
เอาอยู่ไหมรถถังไหม
เหมือนเอาให้เหมือน
เอาอยู่นะ นี่แล้วพี่ลงชัยไม่มา
นี่ไง
อ๋อ
ยืนถ่ายรูปให้
ไหนโอ้ เขาไม่ออกกล้องเขาไม่ชอบออกกล้อง ไม่ชอบออกกล้องโอเคโอเค
ครับตัวต่อไปนะครับเป็นการส่งมอบแม่ลูกนะครับ
อีกตัวหนึ่งครับ
แม่ บาโบลูกสาวอ๋อแม่เป็นลูกสาวปลาเกียวเหรอ
แม่แดงลูกโบ๊ท
ลูกอ๋อลูกเป็นลูกสาวปลาเกียวนะครับแม่ลูกนะครับส่งมอบจากอิสระฟาร์มให้กับเสี่ยโหน่งสิงห์บุรีนะครับ
มอบอีกตัวหนึ่งครับ
แม่ลูกนะครับลูกตัวเมียด้วยนะครับเป็นลูกสาวปลาเกียวแม่ลูกซื้อขายกันในราคา 45,000 บาทนะครับ นี่ราคาจริงนะครับซื้อขายกันเอาไปอาจให้สมบูรณ์อีกหน่อยกำไรก็มีแล้วครับสบายสบาย
นี่ ชุดนี้ครับชุดนี้
โชว์วัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะขอเคลียร์สนามสักประมาณ 15 นาทีและเพื่อให้เป็นการ
ไหน ไหนคนซื้อผู้ใดซื้อใครซื้อ เอาเดี๋ยวทำไมมาเอาตัวนี้เนี่ยเดี๋ยว ชอบครับชอบเหรอไปเห็นยังไง
เสียแซคครับส่งมอบงัวนะครับอีกชุดหนึ่งอีกคู่หนึ่งนะครับหลังจากส่งมอบเสร็จเราจะขอเคลียร์สนามประมาณสัก 15 นาทีนะครับหลังจากนั้นเราจะเริ่มประกวดวัวชุด
ไปเห็นยังไงถึงชอบ อ๋อตัดสินใจซื้อได้เหรอ แล้วไปเอาตังค์มาจากไหนเนี่ย อ๋อลุยบอกตัวนี้ได้เลยโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
รวมสีนะครับ
มาอีกตัวหนึ่งที่เด็ด
ครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใบเคลื่อนย้ายใครที่ไปเป็นร 3นะครับแจ้งบริษัทอำเภอปลดล็อกนะครับ
มาส่งมอบมาแล้ว
ส่วนร4ตอนนี้เราออกให้แล้วนะครับขอบคุณครับ
ปศุสัตว์ก็แจ้งเรื่อง
ตัวนี้นะครับส่งมอบอีกตัวหนึ่งนะครับ
เคลื่อนย้ายทุกวันนี้มัน
ต้องบอกว่าผู้ซื้อเรานี่คือระดับ
ต้องถึงกันเลย นี่มาแล้วส่งมอบ
อภิมหาตำนาน ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วครับแล้วเสี่ยโต้งแห่งธนาวันฟาร์มและเสี่ยยูอ่างทองนะครับจับมือร่วมกัน
จับผ้าสวยๆ
ต้องพากแบบพากหนังไหม
ตาตาทอน
มาแล้วครับมา แล้วครับ กลับมาแล้วครับ
ไม่รู้มาขอเพิ่มขอ ซียูเขินแล้วไม่ไหว
คุณยายนะหัวเราะหนูใหญ่เลยคุณยาย
แซกจับเชือก
FC หนูเลยนะเนี่ยรุ่นเนี้ย
สีเยอะด้วยดูดิ
FC เยอะรุ่นเนี้ย
พี่ต้องเอาออกไปด้านหลังก็ได้พี่จ๊ะอยู่ใกล้แซกอยู่ใกล้แซก
มา แล้วครับกลับมาแล้วกับผลงานอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
ไก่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  สองยักษ์ใหญ่แห่งจังหวัดอ่างทอง
จับมือหน่อยพี่ต้อง สัมผัสมือกันหน่อย
ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาภาคกลาง
สิงห์เหนือพบเสือใต้แห่งลุ่มเจ้าพระยา
เอากล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน กล้องบอยหน่อย
สียูขำเลยนะ
สิงห์หัวเราะ
สียูบอกไม่ไหวแล้ว
นี่ถ้าไม่ใช่พวกกันไม่กล้านี่นะไม่กล้า
พี่จับชาวนิดนึง
อดีตเจ้าของสุลต่าน50 แชมป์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 
โอเค เอาเกาดีๆเกาดีๆจะได้สวยนั่นแหละนั่นแหละ
เจอกับเสียยูเจ้าของฟาร์มนกร้อยล้าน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  หอบเงินมาซื้องวงงาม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 
เอาคนซื้อยังไงพี่ต้อม เอ๊ะตัดสินใจซื้อตัวนี้
ดูที่หูนะครับแล้วก็
เขากำลังสัมภาษณ์เขากำลังสัมภาษณ์
อ๋อชอบหมู
สภาพ
นี่นะครับ
วัวแดงทุกวันนี้หูขนาดนี้
ค่ายใหญ่สองค่ายกลับมาซื้องัวนะครับตัวนี้เป็นทายาทของเจ้า
ยังไม่เห็นมี
ปาเกียวนะครับนี่เจ้าของเชื้อปาเกียวก็ยืนอยู่ข้าง
อ๋อคือดู หัวหยิกหยิกหูหยิกหยิกแบบนี้หายังไม่เจอ
ดูก้อย
นั่นนะครับวันนี้นะครับมานำเข้าลูกงัวหนุ่มอนาคตลูกงัวเล็กอนาคตไกลอีกตัวหนึ่งครับ
ก็ดูว่า มันจะ
งัวแดงน้อยตัวนี้นะครับเจ้าแดงวิเศษจากเสียแซกโคราชนะครับตั้งชื่อว่าแดง
การพัฒนาพันธุ์ของมันจะดีขึ้นเท่าไหร่ก็ต้องลองไปเลี้ยงดูก่อน
อ๋อ
วิเศษเหมือนจงใจจะรู้ว่าจะขายไปอยู่อำเภอวิเศษ
ก็คือต้องเอาไปเลี้ยงดูก่อน แล้วทำไมคู่กับที่อยู่ได้นี่ไปยังไง
น่าจะเป็นการตลาดที่ตั้งใจไว้ว่าจะหลอกขายคนอ่างทอง
คู่กัน อ๋อลูกพี่พาเอาก็เลยเอาคนละครึ่ง
เขาก็ห่างหายจากวงการวัวมาหลายปีเนาะ
แล้วแซงล่ะ
ใช่ครับ
คนขายยังไงตัดสินใจขายได้นี่
แต่
ทำไมใช้คำว่า
สิ่งหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือหล่อเหมือนเดิมเนาะ
ไปจับมาจากไหนไปเอามาจากไหนมาจากอ่างทองครับฮะมาจากอ่างทองอ๋อคือวัวตัวนี้ก็มาจากภาคกลางอยู่แล้ว
เสียยูนี่หล่อยังไงก็หล่อเหมือนเดิมเนาะพี่โต้งนี่หล่อ
ใช่ครับ
แล้ว
ยังไงก็หล่อเหมือนเดิมเนาะ
เลี้ยงกี่เดือนแซงอยู่กับเรากี่เดือน ประมาณ
แหมมาดเหมือนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
อาทิตย์กว่า ฮะอาทิตย์กว่าอาทิตย์กว่าโอ้เหรอก็พอได้อยู่ใช่ไหมได้ค่านมค่ารถค่าน้ำมันอยู่เนาะโอเคยินดีทั้งสองฝ่าย
เบาๆกันบ้างเขาบอกพวกมึงเบาๆกันบ้าง กูทนไม่ไหวแล้ว
ไม่หรอกพี่โต้งหนูสองคนน่ะอึดอัดไงแบบอัดอั้นกับพี่โต้งกับพี่ยูมา
โอเคโอเค ตัวนี้แหละครับตัวนี้แหละ
ยืน
นานนะ
แซวจนกูทนไม่ไหวแล้วนะ
อยากจะแซวได้หลายงานแล้วแต่นานๆมาทีเดี๋ยวเอาให้อยู่หมัดเลยเรา
โอเคโอเค การส่งมอบ
หันมาสั่งบอกเบาๆกันบ้าง ฉันทนไม่ไหวแล้ว
แหม เซียนใหญ่กลับมาเนาะ
ส่งมอบกัน 4ตัวครับวันนี้โอ้โหอลังการทุกตัว
นี่นะครับดูระดับมือพระการเขาเล่นงัวเขาเล่นกันแบบนี้เขาอ่านอนาคตว่าจะเป็นยังไงแล้วคว้าตัวดีๆมาเลยครับ
หยิกนอกหยิกใน
เหลือไหมเหลือไหม
เหลือ
นะคะหยิกตั้งแต่โคราชไปอ่างทอง
เหลือโซ่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมีมาอีก เดี๋ยวจะมีการส่งมอบอีกว่างั้น
อะไร
เดี๋ยวจะมีการส่งมอบเป็นไงเสียต้า
หยิกตั้งแต่โคราชไปถึงอ่างทอง
งานเรามีการส่งมอบซื้อขายกันสะบัดช่อ
ไม่ต้องอาหวังอนาคตกลับไปเขาคงบล็อกเฟซเราแล้วล่ะเจ๊เกลียดพวก
เมื่อคืนผมก็ซื้อไปตัวหนึ่งลงรถผมซื้อเลย
อ๋อเอาเสียต้าก็
มึง
โอ้หยิก
ซื้อตัวหนึ่งเหรอ
ซื้อเดี๋ยวมาส่งมอบ
โค้งอยาก
อ๋อตัวนี้
ซื้อแล้ว
ยิ่งกว่าทางขึ้น
อ๋อเดี๋ยวจะส่ง
ตัวที่เด็ด
เขาภูทับ
มอบตัวที่ห้า
ครับ
เบิก
ตัวที่เจ็ด
ซื้อแล้ว
ยิ่งกว่าโค้งลพบุรีอ่างทอง
เจ้าของงานจัดงานด้วยซื้อวัวอีกโอ้
ซื้อด้วย
ติดตามนะคะติดตามพี่ชายเรากลับมานะ
แต่วันนี้ซื้อขายเยอะเนาะ
การซื้อขายเยอะพี่ดีเริ่มดีเริ่ม
คะนิมิตหมายที่ดีค่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะมาอีกตัวหนึ่งแล้วส่งมอบอีกตัวหนึ่ง
ดี
อาเซียโซ่
ทีมงานจัดงานต้องขอบ
เซโซ่
เซียโซ่ส่งมอบจ้า
คิวเลยต้องขอบคิวเลย
แค่คิดเอางัวมาประกวดก็ขายได้เลย
ขายได้ทุกปีคนเนี้ย
เดี๋ยวส่งมอบพี่
สองปีขายงัวได้ทุกปีเดือนตัวสุดท้ายส่งมอบนะใครจะซื้อจะขายกันอีกเดี๋ยวว่ากัน
วันนี้ส่งมอบวันนี้ส่งมอบ เดี๋ยวจะมีการส่งมอบอีกตัวหนึ่ง ปิดท้ายรายการส่งมอบนี่เดี๋ยวจะมา
เดี๋ยวขอกรรมการพักแป๊บหนึ่งแล้วเราประกวดเลยจ้ะเดี๋ยวประกวดเดี๋ยวเคลียร์สถานที่
ใช่ครับ
อ้าว ประชาสัมพันธ์นะคะวัวที่ยังไม่ได้สมัคร ยังไม่ได้สมัครประกวด
โค้งสุดท้ายแล้วครับ
มาเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้สมัคร มาเลยค่ะมาสมัครเลยนะคะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนจะทำการสมัครนะคะไอ้ก่อนทำการประกวดเดี๋ยวเราต้องคุ้ยกับท่านคณะกรรมการก่อนนะคะรายชื่อกรรมการมาแล้วหมวดติ๊กเอาไว้ไหน4ท่าน
จักว่าโซ่ โอ โอ้ มาแล้วส่งมอบเดี๋ยวไปรับน้องที่จะส่งมอบ
มี เสียโลมครับ
นี่มาแล้วส่งมอบตัวแล้วเดี๋ยวดูว่าเท่าไหร่
หน้าม้าน่ะมาให้มันเป็นเพื่อนพวกหน่อย มาให้มันเป็นพวกเพื่อนหน่อย
แล้วครับนี่ อันนี้ส่งมอบครับนี่
คนนี้นะคะมือปืน 12ศพ
หัวตัวเดียว โอ้โห
หน้าม้าแต่หน้าแดงนะเจนะ
ดูแลเป็นทีมเลยครับนี่
ไม่ได้เขินนะเมา
ส่งมอบตัวเดียวดูแลเป็นทีมเลยพุ่นอ่ะ
เจ้าของอดีต เสือโหย
โอ้น้องเกอร์กับมาแล้วเขาครับส่งมอบ
กลับใจมาเลี้ยงวัว
อีกหน่อยคงไม่มีใครมาให้เราส่งมอบแล้วเขาเกลียดแซวแซวจนเขาเขินกันแล้ว
นี่
อยากจะเหมารวมทีมงานนี้เหลือเกิน
นี่ส่งมอบส่งมอบ
แม้ถ้าเสียตู่อยู่ต้องมานะวันนี้ลูกชายมาพี่หำนี่เสื้อกระเป๋าน้ำตาลนี่ทีมงานเด็กเอ็นกระจายจกจนกระจาย นะคะนี่พี่หำนี่กระเป๋าน้ำตาลนี่คนซื้อ
นี่ส่งมอบตัวล่าสุด
จกกระจาย
5G นะคะ จกกระจายซื้อ 5G เชียวนะอดีตนะหมอติกนะโชคสารคามวัวดีๆผ่านมือเข้ามาเยอะนี่
บอย อยู่ด้วยกัน
ครับ
มือขวาในห้างฉ่ำเลยลูกรักในห้างฉ่ำมือขวาเสียตู่เลยนะคะโชคเนรมิตพี่โซ่นี่ก็ขายกับเราทุกปี
ส่งมอบครับตัวนี้
ครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นลูกใครดีกว่าเจ๊
นะคะ เสียขวัญนี่ก็ทีมงานแชมเปี้ยนอีสานนี่นะคะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นลูกใครหมอติก
ใช่ครับ สำหรับตัวนี้นะครับส่งมอบกันนะครับเป็นลูกสาวของเจ้าโดเรมอนนะครับ
ไปเจอยังไงนี่ไปเจอยังไง
พี่โซ่เอาลงรถมา
จากเสียโซ่ขอนแก่นนะครับ
เอาลงรถมา
เอาลงรถมา
สู่เสียต้าเจ้าของเจ้าภาพงานวันนี้
ล็อกคอก่อนเลยผม
ล็อกคอเลย
เลยนะครับแห่ง KTV ฟาร์มคือ
เอาร้องมาจากไหนเขาร้องมาจากไหน
ร้องไป 100,000
ง่ายๆว่า เอามาประกวดนั่นแหละ
ผมร้องไป
ครับผม
แล้วก็เห็นปุ๊บถูกใจซื้อ
100,000ลงตัวที่ไหน
85,000จบกันเลยพี่
เลยนะครับ
ไม่ได้จบ
วัวตัวนี้นะครับฟังนะครับราคาจริงนะครับ
โซ่ครับขอก็นี่
ร้องของต้อง
ที่
อ๋อ
85,000 บาทนะครับ
ดูไว้นะคะ 85,000 บาท
ครับ ไม่ได้ผมขอ
วัวตัวนี้นะครับเป็นไงครับแค่เอามาประกวดก็ได้ขายเลยครับ 85,000 บาท
ทีมงานเด็กเอ็นกระจาย
ลงรถปั๊บล็อกคอเอาเลย 85,000
ครับ
เด็กเอ็นกระจาย
ยังไม่ถึงเต็นท์เลย
จกให้กระจุย
ไม่ถึงเต็นท์เลยอ๋อชอบตัวนี้ไปชอบตรงไหนไปชอบตรงไหนนี่ไป
ครับ
ได้เงิน
บนนู่น
ตรงหูหน้าดังครับ
ขายได้ทุกปีเนาะ
อ๋อนี่เลยพิกโซ่นี่
ครับผม
มาทีไรขายได้ทุกปี
ครับอ๋อนี่
หาไม่ค่อยเจอ
นั่นน่ะสิ
ตัวนี้เป็นลูกโดเรมอนต้องให้เครดิตโดเรมอนก่อนนะพี่
ใช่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 โอ้ต้องโดเรมอนเหรอ
ใช่ครับ
ยุทธนา นะคะวันนี้ลูกโดเรมอนได้ซื้อได้ขายนะในสนามนะคะโดเรมอนก็ต้องบอกว่าเป็นทายาทของมาริโออีกหนึ่งตัวในชุด
โอ้ถึงว่าตัวมันดี นี่ชุดนี้ ไอ้โซ่รับด้วย
ใช่ครับ
เรียบร้อยครับ
แรกๆที่
ที่ให้ลูกดีนะ
ลงรถปั๊บ
ให้ลูกดีให้ลูกดีเชียวแหละและลูกก็เดินสนาม
ยังไม่ถึงเต็นท์เลยเขาบอก ยังไม่ถึงเต็นท์เลยซื้อเลย
ใช่ครับ
นะคะ
ลูกเขาจะตัวเนื้อดีหูทรงดี
เอาทีมงานจังเขียวเอาเขาคอก
และตัวนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษคือหน้าหวานมาก
ใช่เราจะพูดเลยว่าตัวนี้หน้าหวานจังเลย
หน้าหวานตาสวย
โอเค เอาใครจะจูง
แม่ลูกอะไร
นะคะ
เข้าคอก
เนี่ยหน้าให้ลูกหวาน
เป็นแม่ลูกใครพี่โจ
ไป เอาเข้าคอกเลยตอนนี้
แดงกาฬสินธุ์
ได้ตัวใหม่ได้ตัวใหม่ได้ตัวใหม่
ตัวนี้เป็นหน้าหวานนะหน้าหวาน
หน้าหวานหน้าหวานอนาคตดีเลย
อนาคตดีตัวเตอสวยลำสวย
ครับ แล้วราคาจริงนะครับ 85,000 บาทนะครับซื้อ
ว่าจะตายเสียต้าเขาจะแบบนี้ จะหน้า
เดี๋ยวนี้
ขายกัน
คม
ซื้อวัวไม่ต้องถึงแสนก็จูงในสนาม
เสียต้าจะหน้าคม
ใช
ได้แล้ว
่ใช่ครับ
มีจุดขายของวัวเสียต้าก็จะมีจุดขาย
เห็นไหม
สิขายตัวบ่
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
สิขายตัว
มาทีไรได้เงินทุกปีปีที่แล้วก็ได้ขาย
85,000
ใช่ครับ
แต่95,000สิขายอยู่หรอกโอ้แต่ว่าเสียโซ่ก็สิเสียใจอีกครับเพราะว่าเรา100,000หมดเลย
เสียโซ่มาเอาเงินตลอดวันนี้อุตส่าห์ไม่ไปงานควายนะเนี่ย
เออ
เสียโซ่อุตส่าห์ไม่ไปงานควายนะคะ วันนี้
ได้นี่